มีหนูตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนพื้นดิน มันเป็นเพื่อนที่ดีมากของเจ้ากบ ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในน้ำ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้ากบก็สร้างปัญหาขึ้นมา มันพยายามเอาขาของมันผูกติดกับขาของหนูจนแน่น เมื่อขาของทั้งสองผูกติดกันแล้ว เจ้ากบก็ชวนเจ้าหนูเพื่อนของมันออกไปที่ทุ่งหญ้าเพื่อหาอาหาร หลังจากนั้นเจ้ากบก็ค่อยๆลากเจ้าหนูไปยังสระน้ำที่มันอาศัยอยู่ จนกระทั่งถึงริมสระน้ำ ทันใดนั้นมันก็กระโดดลงไปในสระน้ำ มันลากเอาเจ้าหนูลงไปด้วย เจ้ากบมีความสุขกับการว่ายน้ำ มันเป็นนักว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยม ส่วนเจ้าหนูไม่ได้รู้สึกสนุกเลย ในไม่ช้ามันก็จมน้ำตาย และร่างของมันก็ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ทั้งๆที่ขาของมันยังผูกติดกับขาของเจ้ากบ เมื่อเจ้าเหยี่ยวตัวหนึ่งเห็นดังนั้น มันจึงตะครุบร่างของเจ้าหนูด้วยกรงเล็บของมัน แล้วลากขึ้นไปบนอากาศ ส่วนเจ้ากบเนื่องจากขาของมันยังผูกติดกับศพของเจ้าหนู มันทั้งสองจึงต้องกลายเป็นอาหารของเจ้าเหยี่ยวไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ชอบหาเรื่องยุ่งยาก ก็มักจะไม่พลาดที่จะพบกับความยุ่งยาก ถ้าท่านชอบกรุณากดหัวใจ คอมเมนต์และแชร์เป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ